สวัสดีครับนักเรียนครับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะครับในทุกวันนี้นะครับทําให้การดําเนินชีวิตของคนเรานะครับสะดวกสบายและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นเลยนะครับเช่นหากเรานะครับหากเมื่อก่อนนะครับหากเมื่อก่อนหากเราต้องการที่จะหาข้อมูลนะครับสนใจเรื่องไหนเรื่องหนึ่งนะครับ เราอาจจะต้องไปสืบค้นข้อมูลจากห้องสมุดหรือไปถามบุคคลนะครับซึ่งรู้เรื่องเรื่องราวนั้นๆั้นที่เราสนใจนะครับแต่ในยุคปัจจุบันนี้นะครับการสืบค้นข้อมูลนะครับการค้นหาข้อมูลนะครับเป็นเรื่องที่ไม่ยุ่งยากแล้วนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะได้มาศึกษากันในบทเรียนนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปศึกกษากันเลยนะครับเป็นไงบ้างพลอยมีข้อมูลที่เราต้องการเรื่องวันวิสาขาบูชาเยอะหรือเปล่าพัดถอยับไปเร่งพลอยมากนักสิลอยเขากำลังหาและรวบรวมข้อมูลอยู่นี่ถ้าหากเราสองคนค้นหาข้อมูลได้เก่งๆก็ดีสินะเราจะได้ช่วยพลอยและทำได้เร็วขึ้นไม่เป็นไรหรอกเพลินพัดเขาคงอยากรีบทำรายงานนะ่ะ เราค้นหาแล้วได้ข้อมูลมาเยอะเลยถ้าอยากค้นหาข้อมูลได้คล่องๆเดี๋ยวเราสอนให้เองไม่ยากเลยดีเลยพลอยขอบใจมากเราสองคนจะได้ค้นหาข้อมูลด้วยตัวเองได้ได้สิตอนนี้เลยก็ได้นะเพราะเรารวบรวมข้อมูลได้เยอะแล้วขยับเก้าอาี้มานั่งใกล้ๆเรานี่ขั้นแรก ดูที่หน้าจอนี่นะแล้วดับเบิ้ลคลิกที่ไอคอนสีฟ้าๆกลมๆนี่เขา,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 าเรียกว่าอินเทอร์เน็ตเอ็กซ์พลอเรอร์จ้ะอ๋อเห็นแล้วดับเบิลคลิกแล้วไงต่อพอยพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ที่เราจะใช้ในการค้นหาข้อมูลลงไปในช่องแอดเดรสบาร์ ที่เป็นสีขาวๆด้านบนนี่นะเช่น www.google.com แบบนี้ไงอ๋อพิมพชื่อเว็บไซต์ที่เป็นเครื่องมือค้นหาลงไปแบบนี้ตรงนี้เรารู้แล้วล่ะให้เราพิมพ์หัวข้อที่ต้องการสืบคน้นลงในช่องสำหรับค้นหาแบบนี้ใช่ไหมเช่น ประวัติวันวิสาขาบูชาหรือว่าความสำคัญของวันวิสาขาบูชาใช่แล้วเพลินแบบนั้นแหละตรงนี้เรารู้คลิกที่ปุ่มค้นหาหรือกด enter แบบนี้ใช่ไหมล่ะนี่ไงเพื่อนๆพ,พอเรากดปุ่มค้นหา รือกด enter แบบที่พัดบอกแล้วหน้าจอจะปราดกฏหน้าต่างรายชื่อเว็บไซต์ขึ้นมาให้เลือกคลิกต่อเพื่อเลือกดูข้อมูลที่เราต้องการแบบนี้ไงข้อมูลเต็มไปหมดเลยพอเราได้หน้าที่เป็นข้อมูลที่เราต้องการแล้วเนี่ยเราสามารถบันทึกเก็บไว้ได้ด้วยนะจริงเหรอพลอย ทำยังไงล่ะช่วยบอกพวกเราหน่อยสิได้สิแค่พัดหาเว็บไซต์ที่พัดอยากเก็บพอได้แล้วให้พัดสังเกตที่มุมของจอทางด้านซ้ายมือบนนี่เห็นสัญ,ญลักษณ์รูปดาวที่มีเครื่องหมายบวกนี่ไหมหากเราต้องการบันทึกข้อมูลหน้าใดก็ให้คลิกที่รูปดาวที่มีเครื่องหมายบวกแล้วให้คลิกต่อที่คำว่า add to favorites จากนั้นให้ตั้งชื่อหน้าที่ต้องการบันทึกแล้วคลิกที่คำว่า AD d เท่านั้นเองเราก็สามารถบันทึกหน้าของข้อมูลที่เราต้องการได้แล้วล่ะจริงๆแล้วที่พลอยสอนมาก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากเลยอะทั้งการสืบค้นข้อมูลและการบันทึกหน้าเว็บเพจถ้าเราได้ฝึกทำบ่อยๆคงทำได้คล่องนะเพิรินใช่แล้วล่ะเลนก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน น้องๆคะการบันทึกหน้าเว็บเพจนั้นมีประโยชน์อย่างมากเลยนะคะนอกจากจะทำให้เราสะดวกสบายในการค้นหาข้อมูลครั้งต่อไปแล้วยังจะช่วยให้ประหยัดเวลาไม่ต้องเสียเวลาค้นหาข้อมูลใหม่อีกด้วยต้องชมว่าน้องๆกลุ่มนี้เก่งจริงๆที่สามารถบันทึกหน้าเว็บเพจอย่างถูกต้องคะ่ะบันทึกหน้าเว็บเพจกันเปนแล้ว บันทึกหน้าเว็บเพจกันเป็นแล้วอีกหนึ่งการบันทึกที่น่าสนใจนั้นก็คือการบันทึกรูปภาพน้องๆคงเคยเข้าเว็บไซต์แล้วเจอรูปที่น้งนองๆสนใจอยากจะได้รูปภาพนั้นมาไว้ในคอมพิวเตอร์เราหรือนำรูปนั้นมาใช้งานใครอยากรู้เตรียมขายข้อสงสัยกันได้เลยเพราะวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการบันทึกรูปภาพพร้อมๆกันค่ะ วิธีการบันทึกรูปภาพจากเว็บไซต์มีขั้นตอนดังนี้ 1. นําเมาส์ไปวางบนรูปภาพที่ต้องการบันทึก 2. คลิกเมาส์ขวาหนึ่งครั้งแล้วเลือกคำสั่ง Save Picture As 3. ในส่วน Save In ให้เลือกโฟลเดอร์สำหรับเก็บรูปภาพ 4. ในส่วน File Name ให้น้องๆพิมพ์ชื่อรูปภาพที่ต้องการบันทึก 5. ในส่วน Save as type ให้เลือกว่าจะเก็บรูปภาพเป็นแบบใด 6. เมื่อทำทั้ง5ขั้นตอนเรียบร้อยแล้วขั้นตอนสุดท้ายให้น้องๆกดปุ่ม Save แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะง่ายนิดเดียวเพียงเท่านี้น้องๆก็จะได้ภาพสวยๆมาไว้ในคอมพิวเตอร์แล้วล่ะค่ะ สำหรับรายชื่อเว็บไซต์ที่เป็นเครื่องมือในการสืบค้นข้อมูลหรือ Search Engine ที่เป็นที่นิยมในประเทศไทยมีดังนี้อันดับที่1คือ google.com ต่อมาคือสนุก .com อันดับที่สคือ yahoo.com และอันดับที่4ก็คือ msn.com ค่ะ นอกจากค้นหาข้อมูลแล้วยังสามารถใช้ค้นหารูปภาพได้อีกด้วยนะคะน้องๆจดจำชื่อเว็บไซต์เหล่านี้เพื่อไปหาข้อมูลได้เลยค่ะถึงแม้ว่า4เว็บไซต์ที่กล่าวมาข้างต้นนี้จะเป็นที่นิยมและใช้กันมากในปัจจุบันแต่มีอีกเว็บไซต์อีกเว็บไซต์หนึ่งซึ่งเป็นเว็บสำหรับสืบค้นข้อมูลและเหมาะสำหรับน้องๆได้แก่เว็บไซต์ Bing.com สายเตุที่ l i ิ g นั้น เหมาะสาหรับน้องๆก็เพราะว่าบ i n g นั้นเป็นเว็บไซต์ที่ผ่านการกรองข้อมูลมาในระดับหนึ่งหมายความว่าทางบริษัทที่เป็นผู้ผลิตเว็บไซต์บ i ิงขึ้นมานั้นได้ทําการบล็อกข้อมูลที่ไม่สมควรทิ้งไปเช่นภาพโปภาพหรือเนื้อหาของความรุนแรงเป็นต้นทําให้พ่อแม่และผู้ปกครองในบางประเทศนิยมให้ลูกใช้เว็บไซต์บิงนี้ในการสืบค้นข้อมูลนั่นเองค่ะน้องๆลองเข้าดูนะคะ world wide web b i n g com ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมฉายเดียวเรามาทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในคาบนี้กันอีกสักครั้งนะคะวิธีการสืบค้นข้อมูลมี5ขั้นตอนหลักๆดังนี้ค่ะ 1. ดับเบิลคลิกที่ไอคอน Internet Explorer2. พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ลงในช่อง Address Bar เช่น www Google.com สพิมพ์หัวข้อที่ต้องการสืบคน้นลงในช่องสืบคน้นเช่นประวัติวันวิสาขบูชาความสำคัญของวันวิสาขบูชาสคลิกที่ปุ่มค้นหาหรือกด Enter หาหน้าจอจะปรากฏหน้าต่างรายชื่อเว็บไซต์ขึ้นมาให้เลือกคลิกต่อเพื่อหาข้อมูลที่ต้องการค่ะส่วนการบันทึก URL ที่ต้องการก็มีขั้นตอนหลักๆดังนี้ค่ะ 1. คลิกรูปดาวที่มีเครื่องหมายบวกมุมบนซ้ายของจอเพื่อเริ่มทำการบันทึก 2. คลิกที่ Add to Favorites 3. ตั้งชื่อหน้าเว็บเพจที่ต้องการคลิก Add สุดท้ายสุดท้ายการบันทึกรูปภาพมี6ขั้นตอนง่ายๆดังนี้ค่ะ 1. นําำเมาส์ไปวางบนรูปภาพที่ต้องการบันทึก 2. คลิกเมาส์ขวาหนึ่งครั้งแล้วเลือกคำสั่ง save picture as 3. ในส่วน save in ให้เลือก f o l เดอร์สำหรับเก็บรูปภาพ 4. ในส่วน file name ให้น้องๆพิมพ์ชื่อรูปภาพที่ต้องการบันทึก 5. ในส่วน save as type ให้เลือกว่าจะเก็บรูปภาพเป็นแบบใด 6. ขั้นตอนสุดท้าย ให้น้องๆกดปุ่มเซฟแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะได้เวลาพบกับชายเดียวเพื่อส่งท้ายบทเรียนนี้ของเราแล้วนะคะวันนี้พบกับตอนข้อไหนกันแน่ช่วงชายเดียวตอนข้อไหนกันแน่ โดยให้น้องๆตอบคำถามเรื่องการสืบค้นข้อมูลให้ถูกต้องเว็บไซต์ใดต่อไปนี้เป็นเว็บไซต์สืบค้นข้อมูลสัญ,ญลักษณ์ของการบันทึกหน้าเว็บเพจนั้นเป็นรูปอะไรข้อใดคือประโยชน์ของการสืบค้นข้อมูลผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ั้นตอนสุดท้ายของการบันทึกรูปภาพให้เลือกคำสั่งใดมา,มาศึกษาคำตอบจากเฉลยกันค่ะ google.com เป็นเว็บไซต์สำหรับสืบค้นข้อมูลสัญลักษณ์ของการบันทึกหน้าเว็บเพจนั้นเป็นรูปดาวประโยชน์ของการสืบค้นข้อมูลผ่านระบบอินเทอร์เน็ตคือช่วยให้เกิดความสะดวกรวดเร็วขั้นตอนสุดท้ายของการบันทึกรูปภาพให้เลือกคำสั่ง s a v เรื่องขั้นตอนต่างๆในการทำงานเกี่ยวกับเครื่องคอมพิวเตอร์นั้นต้องอาศัยการปฏิบัติจริงเพื่อให้เกิดทักษะและความคุ้นเคยในการใช้งานรู้เพียงแต่ทฤษฎีอย่างเดียวไม่ได้นะคะดังนั้นหากน้องๆฝึกฝนทักษะสืบค้นอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้น้องๆสืบค้นข้อมูลได้อย่างคล่องแคล่วเลยล่ะคะ่ะหมดเวลาของบทเรียนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ เอาละครับนักเรียนครับในฐานะ os, นักเรียน currently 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 นะครับเป็นคนรุ่นใหม่นะครับในฐานะนักเรียนเป็นคนรุ่นใหม่นะครับนักเรียนนิยมสืบค้นข้อมูลหรือเรียกง่ายๆว่านักเรียนค้นหาข้อมูลจากทางไหนบ้างนะครับเอาละครับทบทวนนะครับในฐานะที่นักเรียนเป็นคนรุ่นใหม่เลยนะครับเป็นคนรุ่นใหม่นะครับนักเรียนนิยมสืบค้นข้อมูลนะครับหรือว่า ค้นหาข้อมูลจากแหล่งไหนจากทางไหนบ้านนะครับเช่นยกตัวอย่างจากโทรศัพท์จากโน้ตบุ๊กจากคนข้างบ้านจากลุงบ้านนะอานะครับตอบมานะครับคนละ3ทางนะครับเช่นทางที่1ทางอินเทอร์เนต็ต2ทางเพื่อนบ้านอ่า สามทางห้องสมุดนะครับนะครับนักเรียนเป็นคนรุ่นใหม่นะครับนักเรียนนิยมสืบพ้นข้อมูลจากแหล่งไหนนะครับนักเรียนอยากรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยนักเรียนไปถามใครนักเรียนสืบพ้นข้อมูลมาจากใครนะครับมาจากแหล่งไหนนะครับอัดคลิปมาเหมือนเดิมนะครับอัดคลิปมาเหมือนเดิมนะครับนะครับเป็นการอัดคลิปเหมือนเดิมนะครับอันนี้การอัดคลิปนะยครับจะสอนให้นักเรียนมีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความเชื่อมั่นตัวเองนะครับผู้ปกครองเป็นโค้ดเหมือนเดิมนะครับนักเรียนแสดงความกล้าหาญตอบนะครับพูดจะฉานนะครับนะครับในคลิปนี้นะครับครูขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับนักเรียนครับ